แก๊งของเราขับจักรยานมาโรงเรียนทุกวัน เพราะจะช่วยลดแก๊สพิษ นอกจากไอ้คนข้างหลังมันจะผายลมออกมาครับ
ที่พวกเราปั่นจักรยานมาโรงเรียนเราได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมพวกเรา ใช่ ที่พวกเราปั่นจักรยานมาโรงเรียนเราไม่ต้อง ใช้น้ำมันด้วยใช่ไหมพวกเรา ที่พวกเราขี่จักรยานมาเพราะ จะช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินครับ
แล้วสุดท้ายพวกเราก็เหลือเงินเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน และเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น
มาช่วยกันลดโลกร้อนโดยการปั่นจักรยานกับพวกเรานะครับ เย้ เย้